สวัสดีครับ ผมว่า ฟ้าคงส่งให้สมศักดิ์มาช่วยเรา พี่น้องถามว่าทำไมพูดอย่างนั้น มีกรรมการหนึ่งในสิบที่สมศักดิ์เทพสุทินตั้ง ปากดีนักเลย ออกมาแถลงข่าว แล้วก็วิจารณ์คุณหมอ บอกว่าคุณหมอน่ะ ขาดจริยธรรม เหตุที่ขาดจริยธรรมก็เพราะว่าลืมนกหวีดไว้ที่บ้าน คำว่านกหวีดเนี่ยมันปีดหัวใจพวกเราใช่ไหม อ้าวใครเคยเป่านกหวีดยกมือหน่อย พอพูดแล้วสมศักดิ์ลืมไปหรือว่า พวกเสื้อเหลืองหนึ่ง พวกนกหวีดหนึ่ง คนเหล่านี้เคยไล่ยิ่งลักษณ์เคยไล่สมชายเคยไล่ทักษิณมาแล้วใช่ไหม และมาเที่ยวนี้แปลกมากนะครับ ธรรมดาเราเดินขบวนนี่ ก็มีพี่น้องสหภาพ มาช่วย มันจะจบเมื่อไหร่ก็ไปดูว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยกับแพทย์มาไหม ถ้าอาจารย์มาเมื่อไหร่แพทย์มาเมื่อไหร่เรียบร้อยครับจบ แต่งานนี้คุณหมอประกาศเลยครับว่าขอแรงใจคนทั้งประเทศร่วมกันขับไล่เผด็จการรัฐบาลทรราชตบมือให้หมอด้วย แล้วคุณหมอบอกว่า มาเขียนชื่อให้หน่อยวันนี้ก็ไปทำเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้สนับสนุนคุณหมอยกมือขึ้นหน่อยที่วันนี้ อ้าวแต่เราทำเป็นหมดทุกคนละ ผมเนี่ยทำไม่เป็นหรอกให้น้องก็ทำให้ คือถ้าหมอเปิดศึกเมื่อไหร่แล้วก็จบแล้วสมศักดิ์เอ้ย สมศักดิ์ลืมไปหรือว่าหมอทั้งประเทศไทยน่ะ มีหมออยู่เจ็ดหมื่นคน ไม่ได้รวมพยาบาลนะครับ แต่สมศักดิ์ลืมไปหรือว่า พ่อตาแม่ยาย ลูกน้อง หลานเหลนโหลนของหมอเจ็ดหมื่นคนมันกี่สิบล้านคนล่ะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า งานนี้ น่าจะเป็นข่าวซวยของสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีไก่ชน พี่น้องครับวันนี้คือเรื่องหมอ พกมาเรื่องทักษิณสักหน่อย พี่น้องสังเกตไหมว่า ตอนทักษิณออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ไปเสนอหน้า อยู่ที่บ้านจันทร์สองล่า แล้วก็มี สมเด็จฮุนเซน ซึ่งเป็นเพื่อนรักของทักษิณชินวัตรก็มาเยี่ยม และหลังจากนั้นต่อมา ฮุนเซนก็ส่งลูกชายเขาซึ่งเป็นนายก มาที่ทำเนียบรัฐบาล ในขณะที่พวกเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ และนักข่าวก็บอกว่ามีรัฐมนตรีพลังงานมาด้วย ก็แสดงว่าที่มาที่นี่นะ ฮุนมาเนตคงมาเจรจากับอุ๊งอิ๊ง เรื่องแบ่งปันผลประโยชน์แก๊สและน้ำมัน ถามว่าทำไม จึงไปรู้เรื่องล่ะ ก็สังเกตรัฐมนตรีที่มาสิครับ รัฐมนตรีที่มากลายเป็นรัฐมนตรีพลังงานของเขมร ในขณะที่ปากของพ่อนายก ปากของทักษิณก็บอกว่า น้ำมันมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันเอาไปครึ่งต่อครึ่ง หลังจากนั้นต่อมา ทหารเรือก็รู้ทันที แล้วก็มีการซ้อมรบ ทางรัฐมนตรีอ้วนภูมิธรรมก็บอกว่าถ้าจะซ้อมรบ ให้ไปซ้อมในอ่าวไทย อย่ามาซ้อมแถวเกาะกูด ส่วนทหารเรือก็บอกว่า ไม่ซ้อมจะซ้อมที่เกาะกูดนี่แหละ ถามว่าทำไมจะต้องเป็นเกาะกูดเพราะเกาะกูดเป็นเป็นฐานทัพเรือนะครับ และเกาะกูดก็เป็นที่เขมร มันไปปลุกระดมทั่วโลก บอกว่าประเทศไทย ยึดเกาะกูดของเขมร นี่คือความเชื่อของเขมรคิดอย่างนั้น พี่น้องครับ มาวันนี้ พี่น้องก็ทราบข่าวแล้วว่า เขมรชุดนี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับ เขมรยุคฮุนเซน ปากอย่างพูดอย่าง และฮุนเซน ก็สั่งให้ทหารขุดหลุมเพาะ ขุดหลุมหลบลูกปืน ฮุนเซนลืมไปหรือว่า ปัจจุบันนี่ ไอกองทัพอากาศไทยมันย่อยซะที่ไหนล่ะครับ กองทัพอากาศอยู่ที่อุบลเขาก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ไอ้หลุมตื้นๆแค่เม็ดเดียวน่ะ ระเบิดทิ้งลงไปมันก็กลายเป็นหลุมฝังศพล่ะครับ มันก็คงจะดีทหารไทยไม่ต้องขุด ขุดหลังศพฝังศพทหารเขมร แต่ตอนแรกพี่น้องทราบไหมตอนตอนที่มีข่าวมาน่ะ จริงๆแล้วทหารเขมร โดนลูกปืนตายสองคน คนแรกตายในสนามรบ ส่วนคนที่สองนี่ ไปเสียชีวิตทน พิษบาดแผลไม่ไหว ไปกั้นใจตายที่โรงพยาบาล แต่เชื่อเถอะ คนยิงกันขนาดตายสองคนเนี่ยไม่มีทางที่คนอื่นจะไม่บาดเจ็บบ้างล่ะ และสังเกตที่พี่น้องเห็นในโทรทัศน์เห็นในคลิปนะ ตอนปืนยิงปืนกลกำลังยิงนะครับ มีทหารเขมรแดงคนหนึ่งไม่ใช่เขมรแดงทหารเขมรคนหนึ่ง เขาก็วิ่งหนีตายแหละ วิ่งไปวิ่งมาก็ไปชนต้นกล้วย ต้นกล้วยล้มใช่ไหมครับ การที่คนวิ่งหนีตายไปชนต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยล้มเดี๋ยวตัวเองก็สลบ ก็แสดงว่าร้ายแรงมาก ตรงนั้นบอกพี่น้องว่าที่ทหารไทยบอกว่าเขมร ล้ำเข้ามาในแดนไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ผมยืนยันว่าเป็นคำพูดที่ถูกต้อง ตรงที่อำเภอน้ำยืนช่องโบกน่ะ ตามหลักการที่อาจารย์สอนวิชาภูมิศาสตร์ มันต้องปักปันเขตแดนด้วยสันปันน้ำ ฝนตกน้ำไหลไปทางไหนก็เป็นของประเทศนั้น ถ้ามันไหลมาฝั่งไทยมันก็เป็นประเทศไทย บริเวณตรงนั้นเขมรมันต่ำ คือถ้าสมรภูมิต่ำๆแล้วพอขุดหลุมเพาะอยู่อย่างนั้นน่ะ รบยังไงมันก็แพ้ทหารไทย อาจจะพูดมาดิก็ไม่ได้หมายความว่าจะไป เห็นดีเห็นงามกับการฆ่ากันตายหรอกไม่เห็นหรอกครับ แต่จะบอกพี่น้องชาวเขมรว่า พี่น้องไทยก็เสียใจกับท่าน ที่ลูกหลานของท่าน กลายเป็นทหารรับใช้ตระกูลฮุนเซน และมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ก่อนขึ้นมาเปิดข่าวดู ปรากฏว่าเขมร ด้วยคำสั่งของฮุนเซน ขนอาวุธมีเท่าไหร่ขนมาหมดเลย ขณะที่ขนมาน่ะ มี มีรถคันหนึ่ง ขนระเบิดแล้วมันเกิดระเบิด ถ้าเกิดระเบิดอะไรเกิดขึ้นครับมันก็ตายสิ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทหารเขมรด้วยนะครับ ตามข่าวบอกว่า เจอระเบิดในรถตัวเอง ตายทั้งหมดยี่สิบชีวิต ผมอยากจะบอกว่าอาที่มันเกิดอาเพศเพราะอะไร ก็เพราะว่าข้อที่หนึ่ง อยู่ดีๆพระพุทธรูป แล้วก็มีศาลา ศาลาตรงนั้นนี่ทหารลาวก็มาพักได้ทหารไทยก็พักได้เขมรก็พักได้ มันติดต่อกันสามประเทศ พี่น้องจะถามว่าสมบูรณ์ทำไมรู้ล่ะก็ผมเป็นคอมมิวนิสต์เก่า ผมอยู่ตรงนั้นแหละ หลับตาก็พอรู้แหละถ้าไม่หลงนะ เพราะคนมันอยู่ตรงนั้น แต่ฮุนเซนมันก็ยังตะโกนบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของเขมร มันก็พูดบ้าของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้บาปข้อที่สอง ก่อนที่จะยกทัพมารังแกประเทศไทย จนไอ้อ้วนเป็นหัวหดนั่งอยู่ในกระทรวง ไปบนบานศาลกล่าว ที่ นครวัด ปรากฏว่าฟ้าผ่าตายคาที่สาม บาดเจ็บห้าสิบ ฟ้าก็ยังไม่เข้าข้างแต่มันยังเสลอขนอาวุธมายิงทหารไทย แต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี่ คงไม่เป็นความลับหรอก แม่ทัพภาคที่สองไปนอนที่ ค่ายทหาร ต้องชายแดนกับทหารเอาตบมือให้ สนใจเราหน่อย ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละ ระดับแม่ทัพไปนอนมาอยู่ที่ สนามรบนั่นแหละ แต่พี่น้องสังเกตไหม ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมน่ะ มันไทยมันถาม แม่ทัพบ้างไหม หรือถามผู้บัญชาการทหารสูงสุดไหม ถามผบ.ทบ.ไหมว่าทหารไทยเป็นยังไง อย่าว่าแต่ไอ้อ้วนเลย อุ๊งอิ๊งน่ะ มันไปถามไปไถ่พี่น้องทหารหารบ้างไหม ว่านายกอุ๊งอิ๊งขอส่งกำลังใจไปให้เคยมีไหมไม่มีเลย ก็เลยฝากพี่น้อง ไอ้ที่เชียร์ดีนักไอ้พรรคเพื่อไทยน่ะ ไอ้ลูกหลานที่เป็นทหารก็มีแต่คนอีสานทั้งนั้นแหละ ตอนรบทัพจับศึกใครห่วง ก็มีแต่พี่น้องประชาชนคนดีทั้งประเทศ ให้พ่อหลวงคุ้มครอง ให้พระแก้วมรกตคุ้มครอง ความดีคุ้มครอง ไม่เคยเห็นหน้าตระกูลชินวัตรมันเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเราเลยใช่ไหมล่ะ ก็เลยฝากไปว่า งานนี้ต้องจำ แต่พูดแต่เป็นหัวคะแนนแจกเงินดีๆนะ ก็ก็สำนึกซะบ้าง เขาไม่ได้รักคุณหรอก เพราะฉะนั้นก็เลยจะฝากพี่น้องว่า งานนี้นะ นี่ผมคิดเอานะ อย่าว่าแต่ทักษิณและฮุนเซนเลย ยังไงยังไงเขาก็รู้ว่าถ้าลบกันไป คนพินาศย่อยยับ ก็คือเขมร ถามว่าทำไมต้องเป็นเขมร เพราะเขมรมันอยู่ที่ต่ำ เราอยู่ที่สูง ถ้ารบกันด้วยปืนกลด้วยปืนเล็กยาวมันก็เอาปืนยิง กบในบ่อเท่านั้นแหละ และที่สำคัญเครื่องบินรบของฮุนเซนไม่มีสักลำ แล้วมันจะเอาอะไรไปไปต้านระเบิดจากกองทัพอากาศจากสนามบินอุบล แล้วก็ทำทีให้ทหารขุดหลุมพระขุดทำไมล่ะ ผมว่าโง่มาก ขุดหลุมพระเราขับเครื่องบินเราก็มองเห็นใช่ไหมครับ แต่ทหารไทยไม่ต้องขับเครื่องบินให้เมื่อยหรอกเอาโดรน ไปส่องดูก็รู้แล้ว แต่ผมคิดเอะใจนะ ผมว่างานนี้ฮุนเซนมันไม่ได้ รบไทยฟรีๆหรอก มันต้อง ได้รับเงินค่าจ้างจากใครบางคน เพื่อจะก่อกวนชายแดน พี่น้องคิดอย่างผมไหม เขมรมีอยู่แสนเจ็ด ประเทศไทยมีทหารอยู่หกแสน แค่คิดจะรบมันก็บ้าแล้ว ไอ้ฮุนเซนมันไม่ได้โง่หรอก ผมก็เลยมานึกว่าอ๋อ สงสัย ถ้าไม่ก่อเรื่องขึ้นมากลัวทหารจะยึดอำนาจหรือเปล่าคุณทักษิณ ผมคิดแบบผมนะ แต่ถึงวันนี้ครับ ทักษิณนี่ถึงคราวขาลง พี่น้องจำได้ไหมที่ไปไปพูด เรื่องปราบปรามยาเสพติดนะ พี่น้องประชาชนก็ด่าปปสว่าคุณคิดได้ยังไง มีที่ไหนเอานักโทษ และเอานักโทษคดีทุจริต โกงแล้วโกงอีกโกงซ้ำโกงซ้ำโกงมากที่สุดในโลกมาเป็นวิทยากร เลขาปปสตอบยังไงทราบไหมครับ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาเพิ่งเกิด เขาจะบอกว่าถ้าเพิ่งเกิดไม่อ่านจุดหนังสือแล้วก็ไปตายซะ เป็นเลขาธิการปปสบอกว่าไม่รู้ว่าทักษิณเคยทำชั่วทำเลว โอ้พูดมาแล้วก็เกินไปล่ะครับ เป็นถึงเลขาธิการ พอพูดเรื่องนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง อยากจะฝากไปถึงทนายความ ทนายความที่ ชอบเขียนชอบอ่านนะครับ กรณี พระราชบัญญัติว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบแปด นี้เขาบอกว่า พรรคการเมือง ห้ามบุคคลภายนอก ซึ่ง ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค เข้ามาควบคุม ครอบงำ ชี้นำ ถ้าพรรคไหนยอมกกต.ต้องยุบพรรค ผมถามว่าทักษิณชินวัตรมันครอบงำพรรคเพื่อไทยไหม มันครอบงำไหม มันชี้นำไหม นำไม่นำมันชี้หน้าเลยมันบอกว่า รัฐมนตรีมหาดไทยไอ้หนูนี่ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน ผมอยากจะบอกว่าไอ้หนู คุณเป็นถึงรัฐมนตรีมหาดไทยให้นักโทษมาชี้หน้าไล่ออกต่อหน้าสื่อมวลชนนี่ คุณยังมีหน้ามีตา มีศักดิ์มีศรีเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอยู่เหรอ มันภูมิใจตรงไหนล่ะ ถ้าเป็นดวงเองบอกว่า เสียหนูลาออกเถอะ เราก็พายืดอกได้นะ แต่นี้นักโทษ ทักษิณมันเป็นอะไรกับพรรคเพื่อไทยล่ะ มาขับไล่เลยไอ้หนูออกไป เป็นมากมาเป็นมานานแล้ว ให้พรรคเพื่อไทยเป็นบ้าง เท่านั้นไม่พอมันบอกว่ากระทรวงเกษตรด้วย กระทรวงเกษตรใครเป็นรัฐมนตรี ดอกเตอร์นฤมล ฝากอาจารย์นฤมลที่นิด้า อาจารย์ ผมก็เป็นศิษย์นิด้าที่ว่าผมเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ศักดิ์ศรีของอาจารย์นิด้าลาออกเถอะ ก็เขาไล่ขนาดนั้นยังจะหน้าป๋อหลอไป ไปง้อมันทำไมไอ้ทักษิณน่ะ แต่นักข่าวไปถามธรรมนัส ธรรมนัสบอกว่าไม่เป็นไรหรอก อยู่ต่อไปได้ อาจารย์นฤมลจะเชื่อคนจากธรรมนัสเหรอ อันนี้บ้านเมืองเรามันเพี้ยนแล้วนะครับ พฤติกรรมอย่างนี้มันยิ่งกว่าครอบงำ มันยิ่งกว่าชี้นำ คนอย่างอาจารย์นฤมลด็อกเตอร์นฤมลลูกศิษย์แต่บ้านแต่เมืองยังจะไปก้มหน้าก้มตามเป็นรัฐมนตรีเกษตร เป็นมันทำไมล่ะ และอีกอันหนึ่ง พี่น้องจะสงสัยว่าถ้าทำไมสมบูรณ์ ทักษิณจึงเมื่อของขึ้นตอนนี้ไล่คนโน้นไล่คนนี้ ไม่ไล่ได้ยังไง วันที่ยี่สิบ วันอังคาร เดือนนี้แหละ พฤษภาคมประชุมครม.นายกยกมือขึ้นเลยบอกว่า ไอ้เงินที่จะไปให้เด็กคนละหมื่นน่ะ อายุสิบหกถึงยี่สิบ นายกบอกว่าไม่ให้แล้ว มีเงินอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นายกบอกว่าเอาไปให้ท้องถิ่น ขุดลอกหนองคูคลอง พี่น้องทราบไหม งบที่กินง่ายที่สุดหมูที่สุด ก็คืองบขุดลอก เชื่อผมไหม งบขุดลอกปัจจุบันมันไม่มีที่จะลอกแล้ว เพราะอะไรอบต.มันทำครั้งแรกเลย รู้กันเลยงานนี้ครม.หักหัวคิวทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านมันกี่บาท ผมบวกมาแล้ว หกหมื่นสองพันแปดร้อย ล้าน กินแง่แง่ ถ้าว่าไม่ได้กินสาบานไหมล่ะ เอาเสด็จเตียนี่ก็ได้ ใครกล้าสาบานว่าฉันไม่กินสี่สิบล้านไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่บ้านเรานะครับ แล้วงบตัวนี้มันใครดูแลมันก็หนีไม่พ้นนายอำเภอใช่ไหม นายอำเภอก็หนีไม่พ้นผู้ว่า ผู้ว่าก็เป็นลูกน้องของรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีมหาดไทยสั่งใครผู้ว่ามันก็วิ่งแจ้น กระทรวงเกษตรอ้าว กระทรวงเกษตรมันก็อยู่กับเกษตรกร คือเจตนาเลย ก็ฝากเด็กทั้งหลายนะที่อายุสิบหกปีถึงยี่สิบปีเด็กหลายคนมีความฝันนะ บางคนบอกว่าเราได้มาคนละหมื่น เอามารวมกัน ยี่สิบคน เอาไปซื้อกอง ไปซื้อกีตาร์ มาตั้งวงลำวงเขาคิดนะเด็กๆนะ บางคนก็จะมาทำค่ายมวย งานนี้จบเลย ไม่ได้เลย โกหกใครไม่ว่า โกหกเด็กนี่พินาศนะครับ ส่วนโกหกคนแก่ไม่เป็นไร เรานี่มันอภัยใช่ไหมล่ะ อภัยทั้งแต่สมบูรณ์แต่เด็กนี่เขาไม่ยอมนะ แล้วก็มีเรื่องที่ประหลาดที่สุดในโลกเหมือนกันสวมีอยู่สองร้อยคน ถูก ดี เอส ไอ กับถูกกกต ชี้หน้าเลย เรียกไปสอบ ว่าน้ำหน้าอย่างพวกคุณนี่หัวงาน ไม่ใช่หัวงาน หัวหัวในการเรียกสว แล้วก็มีเส้นทางการเงินด้วย เรื่องนี้แหละครับ ผมน่ะหนักใจแทนเรือนจำ เพราะเรือนจำปัจจุบันบรรจุได้แค่สามแสนคน ใครเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนกลับมาเชื่อผมเถอะไม่มีที่นอน เพื่อนนอนเต็มแล้ว ได้นั่งนะ หลายคนถามว่าเอาทำไมรู้ล่ะผมก็เข้าเรือนจำมาสองเรือนจำแล้วเหมือนกัน แต่ไม่ใช่นักโทษแต่ก็อยู่ในคุก เพราะฉะนั้น คนที่ถูกเรียกไปทั้งหมดมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบคน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง
ต่อเรื่องสวสักนิดหนึ่ง ปรากฏว่ามีนายอำเภอหญิงนะครับท่านหนึ่ง อยู่ปากใต้ ท่านออก มาเปิดเผยต่อสื่อว่าการหัวประมูลการหัวงานการหัวไอ้สว ท่านบอกว่ามันมีทั่วประเทศ แต่ถ้านายอำเภอคนไหน ร่วมมือ กับกระทรวงมหาดไทยก็หมายถึงว่ากับเสี่ยหนูนะ จากนายอำเภอก็จะได้ย้ายตำแหน่งเป็นปลัดจังหวัด ท่านบอกว่าท่านยินดีเป็นพยานให้ ดี เอส ไอ และกกต.ตบมือให้นายอำเภอหญิงด้วยปากใต้ สิ่งนี้แหละที่ทักษิณว่า ยังไงยังไงก็จะยึดกระทรวงมหาดไทย เพื่อเตรียมการเลือกตั้งครั้งต่อไป ครับเวลาก็สมควรแล้ว มีเรื่องพูดยาวๆแต่พูดไม่ได้นะเนาะ นะครับ เอาละก็ ส่วนเรื่องปิดด่านนะฝากนิดเดียว ตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้าน มันไม่ใช่เพื่อนแล้ว มันเป็นศัตรูกับเราแล้ว ผมขอบคุณที่ทหารมีนโยบาย ปิดด่านถาวร ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยเอาตบมือหกด่าน แล้วก็มีจุดผ่อนปลนอีก สิบด่าน รวมเป็นสิบหกอ้าวตบมืออีก คราวนี้แหละ ไอ้บอลของไอ้ฮุนเซนมันจะพินาศ เพราะอะไรเพราะคนไทยไปเล่นไม่ได้ เอาจริงๆ ผมว่าทหารณวันนี้ ดีแล้วล่ะ ท่านอย่าไปพึ่งรัฐบาล เพราะณวันนี้รัฐบาล ใจมันคิดตรงกันกับฮุนเซน พึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องพึ่งขาตัวเอง ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชายแดน เจอคนหลงป่ามาเจออะไรก็ตามต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านต้องแจ้งกำนันต้องแจ้งอบต ต้องแจ้ง คนในหมู่บ้าน ตอนนี้พี่น้องแถวอำเภอน้ำยืน กำลังปัดกวาดหลุมเพาะ ซึ่งทำไว้นานแล้ว ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองให้ปลอดภัยสวัสดีครับ